ครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับก็แค่จะมาเล่าเรื่องที่เราได้ไปเบตงกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปเบตงกันมีทั้งหมดก็7ชีวิตกลับก็7ชีวิต ฮะ อ๋อ ขาดนับตัวเองไม่ต้องนับ ก็มีครอบครัวอาจารย์ชลิตกับพี่ปาดแล้วก็ครอบครัวของไทยแอ๊กกับไทยแล้วก็ครอบครัวผม ปยอกับผมแล้วก็ครอบครัวของลุงวันกับ หลินแล้วก็ ไอ้นี่คนผิดสัญญาไปอาทิตย์ไปแก้ตัว ก็ติดไปอีกคนหนึ่ง เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับออกจากบ้านอาจารย์ชลิตอธิษฐานอะไรเสร็จเดินทางก็ประมาณ 8:30 ครับไปถึงวันนั้นเป็นวันที่ขับรถแบบสบายๆนะก็คิดว่าโอ้ เขาประชุมนมัสการบ่าย 2 โมงเพราะฉะนั้นเราก็ขับแบบไม่ต้องรีบ ไปกันเรื่อยๆชมวิวทิวทัศน์ไป ไปเรื่อยๆวันนั้นก็ บรรยากาศในการไปเบตงก็ไม่ร้อนมากเพราะว่ามี บางช่วงก็มีฝนตกบ้างแล้วแต่ บอกว่าอากาศดีมากนะครับวันนั้นบรรยากาศข้างทางเราก็ได้ดูวิวทิวทัศน์แล้วก็ มันดีมาก ลืมว่าเส้นทางสายนี้มันอันตรายเราลืมกันไปหมด คุยกันเพลินบนรถ ก็ไปถึงที่โน่นด้วยความปลอดภัย แล้วก็ ไปถึงที่เบตงนะครับก็ประมาณสัก 10 โมงกว่าๆนะครับเราอาจารย์ชลิตแกก็ ไปที่โบสถ์อาจารย์วีชัยเราก็เลยฝากแกไว้ที่นั่น พวกเราที่เหลือเดินเข้าตลาดสด หลายคนอยากจะได้วุ้นดำไม่รู้ใครได้กินบ้างหรือยังเอามาเยอะเหมือนกันแล้วก็บางคนก็อยากจะได้เต้าหู้เบตง บางคนก็อยากจะได้ผักน้ำโอ้ มันเยอะแยะไปหมดเป้าหมายของเราไม่รู้อยู่ตรงไหน ทุกคนก็ได้ตามเป้าหมายอาจารย์ชลิตคนเดียวที่ได้ไปที่โบสถ์อาจารย์วีรชัยเราก็นัดทานข้าวกันที่ ครัวเบตง ฮ่องกง ผมก็ ลืมแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ไปถาม รถ ไอ้คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้ว ห้องครัวไอ้ฮ่องกงมันอยู่ตรงไหนเขาก็งงๆที่นี่เบตงไม่ใช่ฮ่องกง เขาก็ นึกอ๋อนึกออกก็ไปนัดเจอกันทานข้าวที่นั่นวันนั้นรู้สึกว่า พวกเรามันกินมากเกินไปผ่านไม่ผ่าน เรียกว่าอะไร มันมากเกินโควต้าเกินไป ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วันนั้นเฒ่าแก่อาจารย์ชลิตเป็นเฒ่าแก่จ่ายไปเกือบ 2,000 กินกัน9คนรู้สึกว่ามันมากเกินไปไม่มีความจำเป็นอะไรมากมาย ครั้งหน้าก็คิดว่าเราจะหุงข้าวเหนียวไปกินที่บ่อน้ำร้อนพอนะครับ ลดค่าใช้จ่ายลงให้มากที่สุด ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพอถึงตอนเที่ยงเราก็เดินทางไปที่หมู่บ้าน ก็มีพี่น้องที่มา คือไปตอนแรกก็รู้สึกใจเหี่ยวเหมือนกันเนาะ มีพี่น้องที่อยู่ที่นั่นมีแต่เจ้าของบ้านที่อยู่ที่โบสถ์คนเดียว แล้วก็มีเด็กๆก็หลายคนเหมือนกันพี่น้องจะมาหรือเปล่านี่ใกล้จะถึงเวลาแล้ว แต่พอถึงประมาณสักบ่าย 2 โมงเขาก็มากันนะ รวมผมนับวันนั้นก็มีพี่น้องที่มาร่วมประชุม14 คนนะครับรวมทั้งพี่น้องที่เขามาจากเกาหลีด้วยตอนนี้มีพี่น้องที่เขามาเขาอยู่ที่ปีนังนะ แล้วเขาก็จะมาช่วยที่นั่น เขาจะมา วันเสาร์แล้วก็กลับรู้สึกจะกลับวันจันทร์หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมวันนั้นเราได้เจอกับเขาเขาจะมาช่วยอาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3เขาไม่ว่างที่จะมา แล้วก็อาทิตย์ที่4เขาก็จะมาได้เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าส่งคนมาช่วย ที่จะ ให้มีการประชุมได้ ทุกสัปดาห์ที่นั่นแล้ว แล้วทีนี้ เราตกลงกับเขาว่าเราจะไปอาทิตย์ที่4ของทุกเดือนเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้เราไปอาทิตย์ที่3เพราะว่าไม่มีคนช่วยเทศนาให้กับพวกเขาเวลานมัสการ นั้นเราก็ต้องประชุมกันใหม่นะครับเราไม่รู้ตกลงยังไงเดี๋ยวบ่ายนี้กรรมการประชุมว่าเราจะไปอาทิตย์ที่3ได้ไหมแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าวันนั้นอาจารย์ชวลิตเทศนา เป็นวันที่ ผมรู้สึกยังไงไม่มีคนแปล แต่ขอบคุณพระเจ้าเขาก็ฟังได้นะผมสังเกตดูแล้วเขาก็ฟังได้เขาก็นั่งหัวเราะเวลาอาจารย์ชวลิตเทศไม่ใช่หัวเราะเรื่องอื่นนะคือเรื่องเทศนาที่อาจารย์ชวลิตเทศแล้วเขาก็ตอบสนองได้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า มีอนุชนที่เรียนอยู่ รู้สึกม.2 หรือม.3 ไม่แน่ใจม.4 แล้ว เขาช่วยแปลให้กับคนที่มาจากเกาหลีได้เพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่าอนุชนคนนี้จะช่วยเราได้ พี่น้องที่มาจากเกาหลี2ท่านน่ะเขาพูดจีนได้ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่เขาใช้ภาษาจีนเก่งมากคือสามารถเทศนาสอนภาษาจีนได้เลยเราก็คิดถึงคุณจินเลย คุณจินคุณจะพูดภาษาจีนเก่ง แต่คุณจินเก่งภาษาอังกฤษแต่เขาภาษาจีนเขาเก่งแล้วเขาอยู่ที่ปีนังก็อาจจะเป็นครูสอนภาษาจีนด้วยนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคนมาที่เหมาะสมมาช่วยเขาแล้วครับแล้วเราก็ คิดว่า เป็นส่วนหนึ่งในอาทิตย์ที่3ถ้าเราไปได้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าวันนั้นก็มีเด็กที่มา เรียน หลายคนเหมือนกันนะวันนั้นไม่รู้ครูระวีเขานับหรือเปล่านะ คุณประยาวสอนระวีกับกิฟก็มีหลายคนแต่ครั้งที่แล้วเด็กที่มาครั้งที่แล้วหายไป6คน อาจจะเป็นเพราะเขาไม่รู้หรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกันแต่หายไป6คนแต่ว่ามีเด็กใหม่เพิ่มขึ้นเราก็ขอบคุณพระเจ้าในส่วนนี้ ก็อยากฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่นั่นแล้วก็ เราเองที่จะมีภาระใจที่จะรับใช้เขา ก่อนเดินทางตอนแรกๆผมก็รู้สึกว่า ห่วงเหมือนกันนะในเรื่องการเดินทางแต่เมื่อเดินทางจริงๆแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็น เหมือนกับปกติไม่ได้มีอะไรเลวร้ายที่เราจะพบเลยนะ มันกลับเป็นเรื่องสนุกซะมากกว่านั่งคุยกันบนรถสนุกสนานไม่ได้ห่วงเรื่องว่า จะมีอะไรเกิดขึ้น ทำให้ผมรู้สึกเราไปที่ไหนถ้ามีพระเจ้านะ พระเจ้าจะ คุ้มครองและพระเจ้าจะรักษาเราให้ปลอดภัย ตลอดเดินทางและเราก็หลายครั้งเราก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างถึงจุดซื้อกล้วยมั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างถ้าไม่มืดนะก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้นะครับก็ฝากพี่น้องในการที่จะ ช่วยกันอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่นั่นครั้งหน้าเราไม่รู้ว่าจะไปอาทิตย์ไหนเดี๋ยวประชุมกรรมการอาทิตย์นี้เสร็จก็ค่อยว่ากัน และแต่ว่าบอกก่อนพี่น้องที่จะติดตามไป ร่วมรับใช้นะครับ ค่าใช้จ่ายไม่มี <laughs> ต้องช่วยตัวเองอย่าคิดว่าคิดจะ จ่ายค่าน้ำมันรถจ่ายค่ารถอะไรให้ไม่มีนะครับเราจะแบกภาระด้วยตัวของเราเองรวมทั้งค่ากินค่าน้ำมันรถถ้าใครอยากจะไปพักที่นู่นล่วงหน้าก็จ่ายเองนะครับค่าที่พักเป็นภาระใจของทุกคนเราจะท้าทายกันว่าถ้าเราจ่ายเงินเองเราจะ รับใช้พระเจ้าได้ไหมครับครับขอบคุณพระเจ้า